ดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อปืนครับชื่อมวย
ชื่อตีมวย
มวยแร็บบิด
โอ้ยแร็บบิดนะครับบักกะตายนะครับเอาครับดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเดมอนครับ
ไดมอนด์โอ้ไดมอนด์เล็กเก้านะครับมาครับ เอานี่นะอันเอาเอาเอาเลยลูกเอาเลย เริ่มเลยเอา
การมวยกันม่อนม่อนการสูงสูงการสูง
เออเอาโอ้โอ้มันก็คือแต่ว่า
การสูงม่อนการสูง
โอ้โอ้โอ้แรบบิดมาต้องเอออย่าว่าอย่ากอดกันต่อยหมัดเลยโอ้มาแล้วโอ้ยมันเอาดีอย่ากอดอย่ากอด เอาแตะมัด
เอ้ม่อนการสูงการสูงการสูงยับซ้ายก่อน
เอาเร็ว ต่อยดินี่ไปเออแรบบิดเอาดีไปโอ้แรบบิดเออมาดิเพื่อนเราเนี่ย ต่อยตรงๆแรบบิดเออต่อยตรงๆแรบบิดต่อยตรงๆต่อย
เออ ว่า ซ้ายยับซ้ายยับ
ต่อยมันออกไป
ยับซ้าย
ต่อยมันออกไป
เออเออ
ต่อยมาเด้อ
อย่าก้มอย่าก้ม
ต่อไปแล้ว
อย่าก้มกันไว้เออ
ต่อยออกไปต่อย
เออ
ต่อยแล้วเออ
เออ
ต่อยเลยต่อยเลย
กันไว้กันไว้
ต่อยแง่งเออโอ้แล้วบิดโหดวะ
ยับซ้ายยับซ้าย
นี่แหละประมาณนี้แหละไม่เคยตีเขาตีใครพาไปตีมวยทีละเอา
เอ
เออ
เอ
อย่าหันข้างนี้แล้วบิด
ขวาไปยิงขวาไปขวาไปเอ
ต่อยหน้าดิ
เออเออ
ไปกวาดยางเลยต่อยมันไหมต่อยแง่งดิ
สูงการสูงการ
เออเร็ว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 นอกแล้วนอกแล้วเร็ว
เออนี่นี่ยับซ้าย
ต่อยดิ
ยับซ้ายก่อน
คือมาต่อยเลยนี่ ออกไปเลยมาในแง่งดิ
ตักเลย
เออ
นี่กันนี่กันนี่ ตักออกนี่
ออกมัดไปดิ
ไปเร็วตักออกตักออกตักออก
เออ มึงกี่อยู่ยังเออ
ตักออกไม่
เออตายเลยโอ้โหดอกนี้ครับขาวิดินขาวินแล้วบุกแล้วบุกแล้วบุกแล้วแล้วบุกดิเร็วเร็วเร็วบุกแล้วเร็ว โอ้ยมึงตีมันมึงไปอยู่เขาปะ ต่อยออกมัดเป็นมัดดิเร็วเร็วเร็วเบิร์แล้วเบิร์แล้วต่อยทอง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 แล้วทองแล้วทองทองเอ้ย
ไปต่อ
มึงหูจักทองวะ เออมึงก็อย่าท้องอย่างเดียวดิทั้งท้องทั้งบนจะต้องมองกูต้องมึงมองยังกรรมการดูดิ อุ้ยเออเร็วละต่อยหน้าต่อยท้องเร็วเร็วต่อย
เออ
เออเอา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 เออโอ้ยพักเลยเอาเร็ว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 
ถอดเท้า
เอาเออ ถอดเท้าก่อนเท้าก่อนถอดเท้าก่อนถอดเท้าก่อนถอดเท้าก่อน ต่อยแรงดิ เร็วเร็วเร็วเหลืออีกสามสิบวิลูกสามสิบวิเอายกเดียวว่ายกเดียวว่าลูกสู้ สู้เร็ว
ไหวไหม
ยกเดียวยกเดียว
ไหวก็พอ พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหโอ้โหเรื่องเรื่องบุกมือโอ้โหโอ้ยกมือครับอยู่ชนะแล้วครับโอ้ไฟแดงโลน็อกเลยครับโอ้สุดยอดครับผมโอ้โห ได้เป็นน็อกแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษโอ้โหได้เป็นครับสุดยอดมากครับโอ้โหสุดยอด ได้เป็น
เดี๋ยว